สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน วันนี้พรชัย ชาแนล ขอพาเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเหรียญกระสาบของพรชัย ชาแนลนะครับ วันนี้พรชัย ชาแนลจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบชนิดราคา 10 บาท 2 สี ซึ่งมีการจำนวนการผลิตที่ไม่มากนักนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับประชากรคนไทยแล้วถือว่าไม่มากเลยฮะครับ ใครที่มีสะสมไว้แล้วหรือยังไม่มีเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เหรียญกระสาบชนิด 10 บาท 2 สีรุ่นนี้นะฮะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญ 1,030,000 เหรียญถ้าเพื่อนๆบางคนฟังจำนวนแล้วร้องอ๋อเลยใช่ไหมฮะ ว่าอ๋อรู้จักละว่าเหรียญนี้เป็นพศใดนะครับ แต่ว่าที่ผมบอกข้างต้นว่า 1,030,000 เหรียญนะมันไม่มากเลยนะที่จะมีเก็บที่จริงแล้วนะ 1,300,000 เหรียญเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมกับประชากรชาวไทยได้เลยนะที่จะเก็บสะสมของพ่อหลวงร.9ปีนี้พศนี้ไว้มันไม่ครบกันนะฮะครับ หากท่านใดมีเก็บไว้แล้ว ถือว่าเป็นผู้โชคดีท่านหนึ่งเลยนะฮะตัวของพรชัย ชาแนลเองก็มีความรู้สึกว่าเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งเหรียญ10 บาทชนิดราคา2 สีปีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ นี่คือเหรียญกระสาบ2สีชนิดราคา 10 บาท ผลิตเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ครับ ที่จริงแล้วมีจำนวนการผลิตที่ไม่เยอะนะฮะไม่เยอะไม่มากไม่เยอะไม่มากนักนะครับ ผมว่ารุ่นนี้อีกไม่นานพศนี้อีกไม่นาน น่าจะมีราคาแล้วนะฮะที่จริงแล้ว ผมว่า น่าจะมีคนเพ่งเล็งแล้วล่ะนะครับเหรียญนี้มีนักสะสมเพ่งเล็งแล้วล่ะนะครับ ส่วนตัวของพรชัย ชาแนลเองเนี่ย ตอนนี้มีเหรียญรุ่นเนี้ยอยู่กับพรชัย ชาแนลเนี่ยประมาณ 15 เหรียญนะ15 เหรียญ ถ้าท่านใดสนใจนะอยากจะเก็บสะสมผมแนะนำให้เก็บสะสมได้เลยนะฮะ ครับ1,300,000 เหรียญถือว่าผลิตออกมาไม่เยอะนะถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็นเหรียญ48เหรียญ49อะไรประมาณนั้นนะอย่างเหรียญ48เนี่ย ผลิต มา ถึง100 ล้านกว่าเหรียญด้วยนะครับ100 ล้านกว่าเหรียญ ครับ100 ล้านเหรียญใช้คำว่า100 ล้านเหรียญนะมันเปรียบเทียบกับ1,330,000 เหรียญนะครับ ไกลกันมากเลยนะไกลกันมาก ผมบอกว่าถ้าแฟนของพรชัย ชาแนลมีรุ่นนี้เก็บไว้ถือไว้ ถือเป็นผู้โชคดีนะฮะครับสำหรับนักสะสมนะสำหรับนักสะสมครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะฮะครับ คือที่จริงแล้วพรชัย ชาแนลเนี่ยอยากมีเวลานะฮะ ทำคลิปออกคลิปให้เพื่อนๆได้ชม เหรียญนั้นเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเท่าใดออกมาเท่าใดพ.ศ.ใดนะครับ เดี๋ยว จะ มีเหรียญกระสาบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกมากหลายเหรียญเลยนะฮะ หลายรุ่นหลายราคา ครับฝากเพื่อนๆกดติดตามพรชัย ชาแนลด้วยนะฮะครับ ที่จริง เหรียญนี้พ.ศ.นี้ พรชัย ชาแนล ก็ซื้อมานะฮะครับซื้อมาครับ หาเองมั่ง ซื้อมาจาก นักสะสมมั่งอะไรมั่งประมาณนี้นะครับ จริงคำว่านักสะสมนะครับก็อยากจะสะสมไปเรื่อยนะอยากจะสะสมไปเรื่อย ที่จริงแล้วผมว่านะการสะสมเหรียญหรือซื้อเหรียญเข้ามาสะสมไว้เนี่ย เขา จะไม่ขาดทุนนะจะมีมูลค่าเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างเหรียญเนี้ยเหรียญ10 บาทเนี่ยครับ <coughs> ถ้าเพื่อนๆไปพบไปเจอจากเงินทอน ไม่ว่าจะเป็นทางพ่อค้าแม่ค้า จากเซเว่นครับ จากคิวมอเตอร์ไซค์ จากแท็กซี่นะฮะ ทุกครั้งที่ท่านรับเงินทอนผมแนะนำให้สำหรับนักสะสมที่ชอบสะสมนะ พลิกดูเปิดดูกันสักนิดหนึ่งนะถ้าอาจจะเจอเหรียญแบบนี้ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญของปี31ปี41จนมาถึงเหรียญนี้ปี42ใช่ไหมฮะ ครับ ก็ถือว่า ท่านเป็นผู้โชคดีแล้วถ้าเจอเหรียญนี้นะฮะครับ ต่อไปผมคิดว่าหาไม่ง่ายแล้วนะฮะ ถ้าท่านได้มีเก็บสะสมไว้ครับ เก็บสะสมไว้ การเล่นเหรียญเนี่ยนะกับการมีเหรียญอาจจะ มีจำนวนการผลิตน้อย ยังไงอยากให้จะรู้เลยว่ามีราคาแน่นอนนะครับ มีราคาแน่นอน อย่างตัวของพรชัยชาแนลเองเนี่ย เหรียญ10 บาท2สีนะที่ผลิตน้อยติดอันดับ ใช้คำว่าติดอันดับนะพรชัยชาแนลเนี่ย มีอยู่ ทุกปีทุกพศเลยนะไม่ว่าจะเป็นปี31 41 42 34 43 53 54 44 40ประมาณนี้นะฮะพรชัยชาแนล มีเก็บสะสมไว้หมดเอาไว้มีเวลาต่อจากคลิปนี้พรชัยจะหาเวลาหาโอกาสว่างๆมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะว่า ตัวของพรชัยเนี่ย มีจริงๆเก็บไว้จริงๆปีนี้เราให้ดูปี42กันก่อน ครั้งก่อนเคยทำคลิปปี441ออกไปแล้วนะฮะครับแต่ตอนนั้นยังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวพรชัยชาแนลอาจจะ ทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ท่านใดที่มีเก็บสะสมไปแล้ว ส่งข่าวให้รู้มั่งนะฮะครับ ส่งข่าวให้พรชัยชาแนลได้รู้มั่ง สวยไหมฮะเหรียญนี้ ถ้าดูแล้วรูปพ่อหลวงเราเนี่ย ยังไม่สึกเลยนะฮะ ยังไม่สึกเพราะเดี๋ยวนี้เก็บมาประมาณสัก7 ปีกว่าๆครับ ที่จริงแล้วพรชัยชาแนลเนี่ยเป็นพ่อค้าคนหนึ่งนะฮะ เป็นพ่อค้าคนหนึ่ง จึงมีโอกาสที่จะพบเจอเหรียญมาก แต่ละวันจะมีโอกาสพบเหรียญมากกว่าเพื่อนๆ อีกหลายๆคนนะครับ ที่จริงพรชัยชอบมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว ก็เลยเก็บสะสมไว้ชอบไว้ชอบคือชอบนะครับ ชอบเป็นคน สะสมเหรียญ จนมาถึงทุกวันนี้พรชัยเป็นพ่อค้ามีโอกาสที่จะพบเจอเหรียญมาก พรชัยก็ จะ จะเก็บแล้วมาพลิกดูเปิดดูนะครับเหรียญไหนอะไรยังไงไปประมาณยังไงนะครับนะท้ายสุดพรชัย ชาแนล ก็ มาเจอเหรียญ ประมาณนี้นะครับ จึงอยากฝากบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดต้องได้รับเงินทอน จาก อย่างที่บอกมาข้างต้นนะให้พลิกดูสักนิดนึงครับเหรียญพวกนี้ มีราคาแน่นอนนะมีราคาแน่นอนครับ คือเราคุยกับนักสะสมนะครับคุยกับนักสะสมครับ ผมเชื่อว่านักสะสมถ้าได้ดูเหรียญนี้เห็นเหรียญนี้แล้วจากช่องของพรชัย ชาแนลเนี่ย จะรู้สึกว่า เหรียญนี้ เริ่มจะหายากทุกวันทุกวันแล้วนะฮะครับ คือทุกคนก็ รู้แล้วก็อยากเก็บนะครับ คือจำนวนการผลิตเขา ไม่มากเลยนะฮะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าไม่มากเลยครับ 1,030,000 เหรียญครับ 1,030,000 เหรียญ ครับสำหรับนักสะสมมือต้นๆอย่างผมหรืออย่างเพื่อนๆชาว YouTube ของช่องพรชัย ชาแนลเนี่ยดูแล้วจะพูดเหมือนผมว่าคิดเหมือนผมว่าไม่มากกับจำนวนการผลิตครับ แต่ถ้าถามนักสะสมที่เขาซื้อ รับซื้อจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ผลิตมาค่อนข้างมากเป็นล้านอะไรประมาณนี้ที่จริงแล้ว ต้องไปเปรียบเทียบกับประชากรไทยก่อนนะฮะครับ70 กว่าล้าน กับเหรียญพศนี้รุ่นนี้1 ล้านครับ จะแบ่งกันยังไงฮะจะแบ่งกันยังไงถึงจะครบครับ ฉะนั้น ถ้าใครอยากซื้อขายนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อขายกับ เพื่อนชาวนักสะสมกันเองครับแลกเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับ อีกอย่างหนึ่งจะทำให้เหรียญประเภทติดอันดับ2อันดับ3เนี่ย มีราคาขึ้นไป มีราคาขึ้นไปดั้มขึ้นไปเพราะมีการซื้อขายหมุนเวียนนะอะไรที่หมุนเวียนแล้วก็จะเป็นเศรษฐกิจที่ดีครับถ้าเราจะเก็บไว้แบบคนละ5 เหรียญ7 เหรียญ10 เหรียญ20 เหรียญเนี่ย จริงแล้วไม่สามารถที่จะไปรอนักสะสม ระดับบิ๊กระดับประเทศเนี่ย ครับ คงใช้เวลานานมากครับ สำหรับตัวพรชัย ชาแนลแล้วเนี่ยผมคิดว่า คงไม่ได้รอดูราคาแน่นอนนะครับ ถ้านับจากอายุใช่ไหมฮะฉะนั้น การเป็นนักสะสม ข้างต้นๆเริ่มสะสมนักสะสมมือใหม่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ถ้ามีช่องทางซื้อขายกันเองแลกเปลี่ยนกันเองครับ อันดับ2 3 4 5ครับแนะนำให้เพื่อนๆหากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเองเพื่อให้เหรียญอันดับ2อันดับ3เนี่ย เขาได้ดีดตัวขึ้นมามีราคาขึ้นมาครับ ถ้าอย่างเราจะรอนะเราจะรอให้เหรียญอันดับ2อันดับ3มีราคานะครับยกตัวอย่างเหรียญ5 บาทปี40ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหรียญ5 บาทปี40เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วราคาเริ่มที่ 1,000 บาท ถึง 1,500 บาท ขยับตัวมาครับใช้เวลาถึง10 ปีฮะ10 ปีมาเจอราคา ขึ้นมา 4,000 ถึง 8,000 ยันถึง 10,000 บาทแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ 10,000 บาทเนี่ย ครับ สภาพล่ะครับต้องสภาพแบบ UNC ดูดีไม่มีตำหนิเลยเนี่ยครับ โอกาสที่พวกเราจะเจอมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วปี 40 อันดับ1ของเหรียญ5 บาทเนี่ย ถ้าสภาพไม่ดี 4,000 5,000 ครับ แล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าปี 46 ปี 46 นี่มีจำนวนการผลิตเนี่ย ถือว่าไม่มาก ครับ แต่ณปัจจุบันนี้วันนี้ฮะนักสะสม ยังซื้อกัน ในราคาที่ค่อนข้างผมว่า น้อยมากต่ำมากนะฮะเหรียญหนึ่ง350 ถึง 700 ครับ 700 ก็คือเหรียญที่ค่อนข้างจะ เป็นสภาพไม่มีตำหนินะครับค่อนข้างใหม่ไม่มีริ้วมีรอยไม่มีตำหนิ ครับ แล้วกว่าจะมาถึงอันดับ3อันดับ4แล้ว ครับ ฉะนั้น โอกาส อย่างนักสะสมอย่างพวกเราเนี่ยจะไปหา5 บาทปี 40 ปี 46 มาครอบครองไว้เพื่อรอราคาผมว่า โอกาสมีน้อยนะฮะครับ โอกาสมีน้อย ฉะนั้น แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีกลุ่มซื้อขายกันเองหมุนเวียนกันเองครับ ให้จัดกลุ่มตั้งกลุ่มซื้อขายในกลุ่มกันขึ้นมานะครับนะครับ ผมเองก็คนหนึ่งนะถ้าเกิดว่า มีโอกาส เจอเหรียญติดอันดับ2 3 4 5ผมพยายามจะเอามาทำคลิป ให้เหรียญอันดับพวกนี้ได้ไต่เต้าขึ้นมาได้เร็วขึ้นนะครับ ได้เร็วขึ้นเพื่อให้เขามีราคาครับฉะนั้น วันนี้พรชัย ชาแนล จึงกล้านำเหรียญปี 42 10 บาท 2 สีปี 42 มาออกคลิปทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับเพื่ออยากจะสร้างแรงกระตุ้น จะสร้างแรงบันดาลให้เพื่อนๆทุกคน นำเหรียญติดอันดับ 3 4 5 ขึ้นไปมีราคาให้เร็วขึ้นนะอย่างเหรียญเนี้ย วันก่อนผมจำไม่ผิดนะ เขาให้ราคามาประมาณเหรียญละ15 บาท ครับ15 บาท ผมว่าช่างน้อยนิดไปซะเหลือเกินถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนการผลิตนะถ้าคุณเป็นนักสะสมกันจริงๆ ฉะนั้น ลำพัง ผมบอกให้เหรียญนี้พรชัย ชาแนล ซื้อเข้ามา เหรียญละ100 บาท100 บาทนะครับเพื่อนจะว่าเอ้ยจะทำไมซื้อมาราคาสูงจังจะดั้มราคาหรออะไรหรอไม่เลยครับพรชัย ชาแนล ไม่คิดประมาณนั้นนะครับพรชัย ชาแนลพอใจซื้อมาเพราะว่า จำนวนการผลิตกับมูลค่าราคา100 บาทสำหรับเหรียญปี 42เนี่ยมันไม่มากเลยนะไม่มากเลย ถามว่า ใครมีไหมฮะ5 บาทปี 42 ถ้าคิดว่า จะขายกับพรชัย ชาแนลนะครับ พรชัย ชาแนลจะรับซื้อไว้เองครับ เหรียญละ100 บาทนะครับ สวยนะเหรียญนี้ยังค่อนข้างยังคมอยู่นะครับยังคมอยู่ เพื่อนๆดูจากทางคลิปอาจจะไม่สักเท่าใดนะ ครับแต่ที่จริงแล้วก็ยังคมอยู่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับอายุของ ปี 42 เนี่ย มาถึงณบัดนี้40 กว่า20 กว่าปีใช่ไหมฮะ20 กว่าปี ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอ ให้รีบเก็บสะสมไว้หรือถ้ามีโอกาสได้ซื้อขายถ้าเจอเหรียญนี้นะผมแนะนำครับ ซื้อเก็บไว้เลย อยากจะบอกว่าทำไมพรชัย ชาแนลถึงกล้าซื้อเหรียญละ100 บาท ที่จริงแล้ว พรชัย ชาแนล อย่างที่บอกข้างต้นว่าอยากให้เหรียญที่ผลิตมาอยู่อันดับ 3 4 5 เขาเริ่มมีราคานะฮะเริ่มมีราคา มันจะส่งผลให้กับว่าราคาเหรียญหมุนเวียนค่อนข้างจะสมดุลนะครับสมดุลเพราะตัวของพรชัย ชาแนลเองเนี่ย ติดตามเรื่องเหรียญเรื่องราคาเหรียญจำนวนการผลิตของเหรียญอันดับของเหรียญมา มาตลอดนะฮะตั้งแต่กระแสดังๆเมื่อ10 ปีที่แล้ว เมื่อ10 ปีที่แล้ว ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆคิดเหมือนพรชัยชาแนลนะ ช่วยกันผลักดันเหรียญอันดับ2 3 4 5เขามีราคาขึ้นมาครับเพราะว่าผมคิดว่าเหรียญของ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9ยังไงซะก็มีราคานะครับมีราคา มีมูลค่านะมีมูลค่าอยู่แล้ว อยากให้เพื่อนๆทุกคนคิดเหมือนพรชัยชาแนลนะฮะครับ ถ้าเราไม่ผลักดันกันเองครับเราจะไปรอ นักสะสม ระดับประเทศเขามาผลักดันเหรียญรุ่นนี้ขึ้นไปพศนี้อันดับนี้ขึ้นไปครับ เราเองก็คงจะ เก็บไว้โดยไม่มีจุดหมายปลายทางนะฉะนั้น ผมอยากจะให้เพื่อนๆทุกคน ที่สะสมเหรียญซื้อขายเหรียญกษาปณ์กันอยู่เนี่ย ช่วยๆกันผลักดันขึ้นไปฮะทุกอย่างก็ จะฟูเฟื่องขึ้นไปเรื่อยๆครับ ท่านใดที่ชอบสะสมแล้วไม่อยากซื้อขายฉะนั้นพรชัยชาแนล ขอกราบประทานอภัยนะฮะครับอย่างตัวของพรชัยชาแนลเองเนี่ยอย่างที่บอกซื้อไป ซื้อมาขายไปซื้อมาก็ขายไปนะครับคือ ไม่ได้สะสมแบบชนิดว่า ต้องมาจมอยู่มากองอยู่อะไรประมาณนั้นครับพรชัยชาแนลเนี่ยเป็นพ่อค้าคนหนึ่งครับ เป็นพ่อค้าคนหนึ่งเดี๋ยววันหลังเขาจะบอกว่าเป็นพ่อค้าขายอาหารประเภทใดขนมประเภทใดอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ พรชัยชาแนล คงจะรบกวนเวลาของเพื่อนๆชาวนักสะสมไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าวันหน้า จะทำคลิป เหรียญ10 บาท พ.ศ. ต่อไปอันดับต่อไปลงไปถึงขั้นอันดับของที่9ที่10นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อ ถ้าเพื่อนๆท่านใดแล้วดู ช่องของพรชัยชาแนล มีความรู้มีสาระ ฝากเพื่อนๆกดติดตามครับให้กำลังใจกับพรชัยชาแนล ได้ทำคลิปต่อๆไปนะ จะมีแรงผลักดันให้พรชัยชาแนลเนี่ย สละเวลาทางอื่น มาทำคลิปกับให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ฉะนั้น ฝากขอบคุณเพื่อนๆทั้งหญิงและชายชาว YouTube ของช่องพรชัยชาแนลไว้ณโอกาสนี้ ครับวันนี้ เวลาหมดเวลา พรชัยชาแนลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ